เป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคน ตำหน่อไม้สดนะจ๊ะ นี่คือเป็นอันที่เรียบร้อยนะครับทุกคนตำหน่อไม้สดนะจ๊ะ อร่อยมากๆเลยนะทุกคนตำหน่อไม้สดใส่ปูดำนะ สวัสดีครับเพื่อนสวัสดีครับเพื่อนทุกคนเลยนะครับ วันนี้ทำเมนูนี่ส้มตำ
Wow.
ส้มตำหน่อไม้สด นี่หน่อไม้สด จะไปแทนที่มะละกอนะนี่จะไปตำเราก็จะใส่เป็นเส้นๆเหมือนมะละกอกันนะทุกคนนี่ เอามาทำดูจะอร่อยขนาดไหนผมว่านะ เราขูดเป็นเส้นๆเสร็จแล้วก็เราเอาไปลวกก่อนนะดูเอาไปต้มก่อนนะแล้วก็มาตำนะแทนที่มะละกอนะ ส้มตำหน่อไม้สดนะเมนูวันนี้นะครับ เราจะเอาแค่หัวเดียวพอนะทุกคน แล้วปอกเปลือกก่อนนะ นี่ เอาหัวเดียวพอทุกคน ตามน้ำก่อน นี่ทุกคนเราก็จะใส่เป็นมะละกอนะทุกคน นี่ทุกคนได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว เหลือไปต้มนะทุกคนเอาไปลวกก่อนนะไปต้มก่อนนะเพราะว่า หน่อเนี่ยมันเป็นหน่อหวานนะทุกคนต้มแป๊บเดียวก็เอาไปกินได้เลยนะมันไม่ขมนะ เป็นไงทุกคนเราก็ใส่เหมือนเส้นมะละกอเลยนะเนี่ยเราไปต้มก่อนนะ ทุกคน เหมือนเส้นมะละกอใช่ไหมนี่เราไปต้มก่อนนะเพราะว่าหน่อเนี่ยมันเป็นหน่อหวานนะทุกคนต้มแป๊บเดียวก็กินได้เลยเพราะมันไม่ขมนะ ไปต้มก่อนตอนนี้รอน้ำเดือดก่อนนะครับ ระหว่างรอต้มหน่อนะทุกคนเราก็จะตามพริกกระเทียมกันก่อนนะเราตามเครื่องรอเลยนะ เราก็จะใส่เครื่องปรุงนะทุกคนจะใส่ผงปรุงรสนะผงปรุงรสนี่ก็เราก็แล้วแต่ชอบนะทุกคนใส่เยอะก็อร่อยเยอะนะปรุงรสนี่ก็ได้ น้ำตาลปี๊บประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะ น้ำปลาร้านะทุกคนน้ำปลาร้า1กระบวยนะเนี่ยไม่ต้องใส่น้ำปลาเลยนะ น้ำปลาร้าสุดนี่ไม่ต้องใส่น้ำปลาเลยนะทุกคนพอดีเป๊ะเลยรสชาติ บีบมะนาวใส่หน่อยหนึ่งลูกนะทุกคน มะเขือมะเขือ ตอนนี้เส้นหน่อเราเส้นหน่อได้แล้วนะทุกคน มาเลย ล้างด้วยน้ำเปล่าก่อนทุกคน นี่เรียบร้อยครับ อันที่เรียบร้อยใส่ลงไปนะครบเลยนะครับทุกคน ไม่ต้องตาลเยอะนะทุกคนเดี๋ยวมันจะเละ ที่เรียบร้อยนะครับทุกคน หน่อไม้สดนะจ๊ะ นี่คือเป็นอันที่เรียบร้อยนะครับทุกคนตาหน่อไม้สดนะจ๊ะ อร่อยมากๆเลยนะทุกคนตาหน่อไม้สดใส่ปูดำนะ อร่อยมากๆเลยเมนูนี้นะทุกคนลองไปทำดูนะครับเนี่ยอร่อยดูดิ น่าทานมากๆเลยนะทุกคน โอเคคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเท่านี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะทุกคน ลาแล้วครับผมหน่อไม้สดอร่อยหวานนะ ไม่ขมนะทุกคน